สวัสดีครับวันนี้เสาร์ ที่ 25 กรกฎาคม Fuelpak กับ Softail Lowrider ป๋าแกซื้อกล่องไว้จะ2 เดือนแล้วเพิ่งจะได้จูน เดี๋ยว จูนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
I have screamed until my veins collapsed. I've waited as my time's elapsed.
คันนี้ Softail Lowrider 2018 หลังจากจูนกล่องดำ Fuelpak เข้าไปแล้ว นี่วอร์มเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนี่ดูเดินเบา จูนไปเสร็จเรียบร้อยเดินเบาเพราะๆคันเร่งเปิด ลั่นๆ แต่มืดแล้วไม่ test แล้ว พรุ่งนี้ค่อยให้เจ้าของไป test เดี๋ยวค่อยกลับมาถามแกกันรอบหน้า แล้วเจอกันครับ